สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำ ผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำและรูขุมขนกว้างรูขุมขนไม่กระชับนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสูตรสมุนไพรนะคะ และเพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่าย ๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะสามารถเก็บไว้ได้นานถึง เจ็ด วันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ เราจะใช้เป็นหัวไชเท้าสดนะคะ เราจะใช้หัวไชเท้าสดประมาณประมาณสองนิ้วนะคะ เพื่อนๆก็ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราปอกเปลือกของหัวไชเท้าก่อนนะคะสำหรับตัวหัวไชเท้าอะค่ะ เขาจะมีสารที่ช่วยยับยั้งเม็ดสีเมลานีนนะคะ และเขายังจะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำได้นะคะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยใช้ครีมที่มีส่วนผสมของหัวไชเท้าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวหัวไชเท้าอะค่ะ เขาจะมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างแรงนะคะ แม่นายก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้แบบสดนะคะ ให้เพื่อนๆนำมาผสมจะดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องลดความแสบร้อนลงได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นหัวไชเท้ากับนมสดด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเตรียมลงในเครื่องปั่นเลยนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นนมจืดนะคะ สามารถใช้เป็นนมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสำหรับตัวนมอะค่ะ เราจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆตวงลงไปเลย อ่าเสร็จแล้วนะคะ เรามาเติมผงสมุนไพรกันนะคะสำหรับตัวผงสมุนไพรนะคะ เราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะ เพราะว่าผงทานาคาเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ รักษารอยแผลเป็นรอยสิวต่างๆให้หายไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยเรื่องรักษาผดผื่นผื่นคันนะคะ เราจะใช้เป็นผงทานาคาประมาณสองช้อนชานะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นผงขมิ้นชันนะคะ ตัวผงขมิ้นชันเขาจะช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วเขายังช่วยรักษาสิว สิวเซียน สิวอุดตัน หรือสิวผดได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอริ้วรอยนะคะ ไม่ให้มีริ้วรอยก่อนวัยด้วยนะคะสำหรับตัวผงขมิ้นชันนะคะ ให้ใช้นิดเดียวนะคะ ประมาณปลายช้อนนะคะ เพราะว่าตัวผงขมิ้นชันเขาจะมีลักษณะสีที่เข้มกว่าสีของขมิ้นปกติเลยนะคะ อ่าสำหรับตัวผงสมุนไพรนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่หาซื้อไม่ได้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่เพจของแม่นายมาแชร์ได้นะคะ หรือว่าลิงก์ไลน์นะคะ เดี๋ยวแม่นายจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะซองละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เพจแม่นายมาแชร์ค่ะ นี่นะคะเราได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันนะคะ อันนี้นะคะเราปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเตรียมแบบถ้วยเล็กๆ หรือช่องใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ มาเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ได้ใช้อีกหลายครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำไปแช่เย็นให้แข็งนะคะ แช่เย็นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเขาก็แข็งแล้วนะคะ
นี่นะคะเรานำไปแช่ในตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้อยู่ประมาณห้าช่องนะคะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถแกะมาใช้ทีละช่องได้นะคะเราแกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนหยิบใช้มาทีละก้อนนะคะ
ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่หาซื้อผงสมุนไพรไม่ได้นะคะ สามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่เพจแม่นายมาแชร์นะคะ หรือว่าเดี๋ยวแม่นายจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้นะคะ ในราคาซองละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนหยิบมาใช้ทีละหนึ่งก้อนนะคะ อ่าให้ล้างหน้าให้สะอาดนะคะทำเฉพาะตอนกลางคืนหรือว่าที่เพื่อนๆจะไม่ออกแดดนะคะ สามารถนำเป็นก้อนอย่างนี้เลยค่ะ อ่ามาทาที่ผิวได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรหัวไชเท้านะคะ และผสมผงสมุนไพรนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้แบบลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ และจะบอกว่าวิธีนี้นะคะเขายังจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะสามารถทดลองทาไว้ใต้ที่ท้องแขนก่อนนะคะ ทาทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คัน หรือว่าไม่แดงนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ มาร์คให้ทั่วใบหน้าอย่างนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้วันเว้นวันนะคะสำหรับใครที่มีลักษณะที่เป็นฝ้ากระหรือจุดด่างดำนะคะ หรือว่าฝ้าแดดนะคะ เพื่อนๆต้องทำติดต่อกันเป็นประจำนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผิวของเราอะค่ะ จะขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำจะค่อยๆจางและลดลงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ